โบกไม้โบกมือนะจ๊ะ
อ่านะคะขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องไรอันด้วยค่ะวันนี้หนุ่มลูกทุ่งเสียงหวานของเรานะคะ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีวันคริสต์มาสด้วยนะครับ
ค่ะ ปรบมือดังๆเลยค่ะ
มีความสุขมากๆครับทุกคนครับ
โอ้โห ต้องเรียกว่านะคะขอบคุณทางกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์เป็นอย่างสูงเลยนะคะที่เขาเรียกว่าจัดงานดีๆนะคะรวมไปถึงมีกิจกรรมพิเศษพิเศษแบบนี้ให้ทุกท่านได้มาร่วมสนุกส่งท้ายปีนะคะนอกจากการลดราคาที่พิเศษและยิ่งใหญ่แล้วนะคะยังมีความสนุกสนานอีกเยอะเลยแต่ว่าตอนนี้นะคะใครที่อยากจะตามไปช็อปเนี่ยนะคะเรามีอีกหนึ่งพิธีกรภาคสนามของเรานะคะนั่นก็คือน้องปีใหม่นั่นเองนะคะก็จะพาทุกท่านเนี่ยไปเดินเยี่ยมชมแต่ละโซนว่ามีอะไรลดราคาพิเศษบ้างซึ่งวันนี้ขีดเส้นใต้ไว้เลยว่าเป็นวันสุดท้ายของกิจกรรมแล้วนะคะเพราะฉะนั้นตามน้องปีใหม่ไปได้เลยค่ะส่งต่อให้น้องปีใหม่ได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่เซนด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณไบรอันด้วยนะที่วันนี้มามอบความสุขความสนุกค่ะให้กับผู้ชมในงานนี้ของเราค่ะ และต้องบอกเลยค่ะว่าวันนี้วันสุดท้ายแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะเดี๋ยวปีใหม่จะพาไปดูค่ะว่ามีบูธอะไรอีกบ้างค่ะ ที่วันนี้ต้องบอกเลยว่าราคาพิเศษสุดๆแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันเลยค่ะที่บูธแรกค่ะสำหรับโซนนี้ เพราะต้องบอกเลยค่ะว่าโซนนี้ค่ะเป็นในโซนของเครื่องดื่มและก็โอ้โหเครื่องดื่มเยอะแยะมากมายหลากหลายแบรนด์เลยค่ะแล้วก็ต้องบอกว่าราคาสุดพิเศษเฉพาะในงานนี้เท่านั้นรวมถึงค่ะเขายังมีของพรีเมียมต่างๆ มาแจกอีกมากมายเลยกันด้วยนั่นเองนะคะ สามารถมาร่วมกิจกรรมได้เลยนะคะสำหรับบูธแรกค่ะเราอยู่กับพันไทยนั่นเองค่ะพันไทยอะไรก็เป็นไปได้นะคะ ต้องบอกว่าค่ะสำหรับเมนูพันไทยวันนี้ค่ะ ราคาสุดพิเศษแล้วก็โอ้โหฮอตจริง ๆนะคะนะเริ่มต้นแค่ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ วันนี้ราคาแก้วละ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้น แล้วก็มีกระเป๋านะคะของพันไทยแจกให้ด้วยค่ะสำหรับท่านที่ซื้อครบโปรโมชั่นของพันไทยนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเมนูนะคะ มีมัทฉะค่ะ มีกาแฟอเมริกาโน่ค่ะ มีพันไทยเลิฟเบอรี่ค่ะ ที่เป็นส่วนผสมของมัทฉะนมแล้วก็ชาไทยค่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่าพันไทยเขาใช้วัตถุดิบท้องถิ่นไทยด้วยนั่นเองค่ะ รวมถึงเขายังมีแมคคาเดเมียมาขายด้วยในวันนี้ค่ะ คนเยอะมากๆเลยเดี๋ยวให้นะคะพี่ๆเขาต่อแถวซื้อในส่วนของพันไทยกันก่อนค่ะ มาอีกหนึ่งบูธค่ะวันนี้กับเจลคาเฟ่ค่ะ วันนี้เขาขายราคาเดียวเลยค่ะ แก้วละ สี่สิบเก้า บาท เท่านั้นนะคะ แล้วก็เจลคาเฟ่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเมนูนะคะมัทฉะมะพร้าวค่ะอเมริกาโน่เย็นโกโก้ชาไทยค่ะ แล้วก็อเมริกาโน่มะพร้าวนะคะ ต้องบอกเลยว่าราคาดีมากๆ แก้ว สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นราคาเดียวเลย แล้วก็บอกเลยว่าอร่อยนะคะนัวแน่นอนค่ะสำหรับร้านนี้ค่ะเจลคาเฟ่นั่นเองค่ะ อีกหนึ่งร้านค่ะช่วงปีใหม่นี้ใครจะตุนนะคะในเรื่องของอาห ไข่แข็งเลยนะนะคะสำหรับวันนี้บอกเลยว่าเบทาโกของเขาอ่ะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งโปรเยอะมากนะคะหนึ่งแถมหนึ่งเยอะมากไม่ว่าจะเป็นปลากระพงผัดผีเสื้ออาหมดไปเรียบร้อยแล้วนะคะหรือว่าจะเป็นแหนมซี่โครงหมูแช่แข็งก็หนึ่งแถมหนึ่งค่ะรวมถึงยังมีหมูสไลด์สองแพ็คร้อยสามสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะคะแล้วนอกจากนี้ค่ะเขาก็ยังมีในส่วนของงานกิจกรรมแล้วก็ของมาแจกด้วยนะคะแล้วก็ลดราคาทุกตัวเลยในบูธกิจกรรมของเขาค่ะรวมถึงไข่ไก่ค่ะนะคะไข่ไก่ของเขาค่ะก็จัดโปรโมชั่นลดราคาอยู่ด้วยเบอร์ศูนย์ร้อยสี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะก็แวะมาดูได้ค่ะไข่ไก่เบทาโกแล้วก็สำหรับเบทาโกค่ะที่นี่ก็มีอยู่แล้วค่ะมาตรฐานคุณภาพมากๆกันอีกด้วยค่ะก็แวะมาช้อปปิ้งกันได้ค่ะ อีกหนึ่งบ้านสุรพลฟู้ดวันนี้เป็นไงบ้างคะโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งอ่ะไม่ว่าจะเป็นขนมจีบหมูเห็ดหอมฮะเก๋ากุ้งซาลาเปาไส้ชีสไส้หมูแดงหมูสับไข่เค็มทอดมันกุ้งโอ้โหนี่เป็นเมนูกับแกล้มนั้นเลยนะคะเนี่ยทอดมันกุ้ง fish stick fish bite เกี๊ยวซ่าอ่านะคะหนึ่งแถมหนึ่งทั้งนั้นเลยแวะมาดูกันได้ใครที่เป็นแฟนคลับของสุรพลฟู้ดนะคะบอกเลยว่าขนมจีบอร่อยมากอ่าซื้อเอาไว้นะคะไปเวฟทานได้เลยนะเป็นอาหารแช่แข็งพร้อมทานค่ะแล้วก็วันนี้นะคะต้องบอกว่าสินค้าโปรโมชั่นทุกตัวแล้วก็ยังมีกระเป๋าเก็บความเย็นแจกให้ด้วยค่ะซื้อครบเท่าไหร่นะคะ กระเป๋าเก็บความเย็น อ๋อซื้อครบเจ็ดร้อยนะคะได้ใบเล็ก อ่าถ้าซื้อครบพันสองจะได้ใบใหญ่ไปเลยนะคะก็แวะมาดูกันได้แล้วก็โปรดีหนึ่งแถมหนึ่งราคาดีมากค่ะตอนนี้ฮะเก๋ากุ้งยังมีอยู่เนาะโอเคค่ะแวะดูก่อนแวะดูก่อนค่ะชอบอีกแล้วนะทุกวี่ทุกวันค่ะเพราะว่าราคาดีทุกวันโดยเฉพาะวันนี้วันสุดท้ายแล้วด้วยก็อยากให้มาช็อปกันเยอะๆนะคะเพราะว่าสินค้าราคาดีแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนั่นเองค่ะอีกหนึ่งบ้านค่ะจาก Q Face นั่นเองค่ะสำหรับ Q Face ค่ะก็จะมีในส่วนของอาหารทะเลแช่แข็งนะคะแล้วก็ราคาพิเศษมากๆเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นอ่านี่เลยนะคะปลาปลากระพงแช่แข็งหั่นชิ้นค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะแล้วก็จะมีนะคะในส่วนของนี่เลยค่ะเป็นปอเปี๊ยะนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทขนมจีบก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะแล้วก็ยังมีเกี๊ยวซ่าแล้วก็กุ้งตัวใหญ่มากนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นต่อหนึ่งแพ็คนะคะคิวเฟสต้องบอกว่าราคาดีมากเพราะฉะนั้นใครที่ชอบทานอาหารทะเลค่ะคิวเฟสค่ะตอบโจทย์ของคุณแน่นอนค่ะอีกหนึ่งที่ค่ะมากับบูธซีเล็กอ่านะคะสำหรับซีเล็กค่ะก็จะมีในส่วนของปลาทูน่าชนิดต่างๆโอ้โหของลดไปเยอะแล้วเหมือนกันนะคะเนี่ยรวมถึงของแถมยังมีอยู่ไหมคะตอนนี้หมดแล้วเรียบร้อยโอ้โหบอกว่าเลยขายดีมากเพราะว่าราคาเขาดีมากจริงๆนะคะสองกระป๋องค่ะสี่สิบสองบาทหกสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะหนึ่งกระป๋องสี่สิบสองบาทค่ะสำหรับทูน่าแซนด์วิชไทยน้ำแร่ราคาดีมากแล้วก็ทูน่าซีอิ๊วเด็กสมบูรณ์เหลือแค่สี่สิบบาทเท่านั้นค่ะอร่อยรสชาติดีมีน้ำพริก ที่หน้าด้วยหลากหลายโปรโมชั่นเลยค่ะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าซื้อสินค้าแล้วอย่าลืมค่ะ สแกน คิว อาร์ code ค่ะลุ้นรับชิงโชคชั้นที่สองกันด้วยนะคะกับ iPad แล้วก็ทองคำรวมถึงรางวัลกำลังมูลค่ากว่า ห้าพัน บาทด้วยนั่นเองค่ะนะคะก็ซื้อเท่าไหร่ก็ได้ไม่มีขั้นต่ำก็สามารถสแกนลงทะเบียนแล้วก็อัพสลิปได้เลยนะคะ อีกหนึ่งบ้านค่ะจากโรซ่านี่โรซ่าค่ะต้องบอกว่าเป็นโปรบุฟเฟ่จัดหนักเลยอ่ะรสกระหน่ำค่ะโรซ่ามาเองค่ะนะไม่ว่าจะเป็นโปรสามชิ้นหกสิบเก้าโปรสามชิ้นสี่สิบเก้าโปรสามชิ้นแปดสิบเก้านะหลากหลายมากนะทุกผลิตภัณฑ์ของโรซ่าเลยวันนี้มาลดกระหน่ำแบบบุฟเฟ่เหมาเหมาสามชิ้นราคาดีมากนะคะใครที่มองหาซอสนะคะอาหารพร้อมทานค่ะโรซ่าเขาก็มีให้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะต้องบอกว่าโปรนี้คุ้มมากและวันสุดท้ายแล้วค่ะอย่าลืมค่ะมานะคะเรียกกิจกรรมกับโรซ่ารวมถึงมาซื้อสินค้าดีๆคุณภาพจากโรซ่าค่ะ อีกหนึ่งบ้านเลยบ้านนี้นะคะกับทิปโก้ค่ะน้ำผลไม้นะคะโอ้โหมีหลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กนะคะกล่องใหญ่ก็มีค่ะต้องบอกว่ากล่องใหญ่นี้ราคาพิเศษมากๆเลยปกตินะคะร้านค้าชั้นนำจะขายอยู่ที่แปดสิบเก้าบาทแต่ว่าวันนี้ในงานค่ะเราขายแค่ห้าสิบห้าบาทเท่านั้นสำหรับน้ำผลไม้ค่ะไซส์ใหญ่เนาะแล้วก็สำหรับน้ำผักผลไม้ค่ะเหลือแค่สี่สิบบาทเท่านั้นเองนะราคาดีมากๆใครที่นะคะสายสุขภาพนะคะชอบที่กินน้ำผักน้ำผลไม้แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนี้ก็แวะมาช็อปทิปโก้กันได้รวมถึงค่ะเขายังมีสับปะรดนะคะโอ้โหนะคะเป็นสับปะรดนะคะหอมสุวรรณมาจัดจำหน่ายกันด้วยค่ะนะคะต้องบอกว่าคุณภาพเยี่ยมมากๆเลยค่ะสำหรับสับปะรดหอมสุวรรณวิตามินซีสูงด้วยแล้วก็สำหรับใครที่มีในเรื่องของนะคะระบบการย่อยก็สามารถทานสับปะรดช่วยได้ด้วยราคาแค่เจ็ดสิบบาทเท่านั้นเองค่ะมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ไซส์กลางค่ะชอบทานเยอะทานน้อยก็เลือกได้เลยอร่อยแล้วก็หวานหอมทุกลูกแน่นอนค่ะอีกหนึ่งบ้านค่ะดอยคำค่ะดิฉันเป็นแฟนคลับของเขาด้วยค่ะดื่มทุกวันเลยน้ำมะเขือเทศดอยคำค่ะนะคะกินแล้วผิวดีนะแล้วก็ที่สำคัญเลยเขามีนี่เลยนะคะไอซ์ป๊อปมาขายด้วยนะคะเอาไปแช่เย็นๆเป็นไอศกรีมเพื่อสุขภาพแล้วก็อร่อยมากๆด้วยซื้อสองแถมหนึ่งราคาแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นค่ะรวมถึงค่ะยังมีนะคะอาหารเสริมอย่างเห็ดหลินจือแท้มังคุดมังคุดสกัดเข้มข้นมัลเบอรี่นะคะเป็นนะคะ King of นะคะเรียกว่า King of Berry เลยสำหรับมัลเบอรี่นะคะก็มีส่วนผสมแล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระสูงด้วยรวมถึงน้ำผลไม้ค่ะก็มีน้ำมะเขือเทศหมดแล้วเหรอคะโอ้โหอดเลยอดซื้อเลยค่ะตั้งใจว่าจะมาซื้อวันนี้โดยเฉพาะเลยนะคะเนี่ยนะคะเพราะว่าเป็นแฟนคลับน้ำมะเขือเทศจากดอยคำจริงๆนะอีกหนึ่งบูธค่ะเครื่องดื่มนะคะเย็นๆชื่นใจค่ะกับน้ำอัดลมค่ะเป๊ปซี่นะคะจาก Suntory เป๊ปซี่นั่นเองค่ะไม่ว่าจะเป็นนะคะเครื่องดื่มนะคะอย่างเป๊ปซี่ค่ะนะคะหรือว่าชาลิปตันนะคะน้ำหลงซีคลาสนะแล้วก็ยังมีกาแฟบอส เองค่ะก็อยากมาย้ำโปรโมชั่นรวมถึงใครที่อยากจะดื่มเลย เขาก็มีในส่วนของแก้วโอ่ง ยี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ หรือว่าจะเป็นน้ำดื่มค่ะน้ำเปล่าอควาฟิน่านะคะ เจ็ด บาทเท่านั้นด้วย ก็แวะมาซื้อกันได้ค่ะ แล้วก็มีโปรโมชั่นอีกมากมายนะคะ มาพูดคุยกับพี่ๆนะคะ ในส่วนของ Suntory หรือว่า Pepsi นั่นเองค่ะ ต้องบอกเลยว่างานของเราโหบูธเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มอาหารขนมนะคะนะคะราคาโปรโมชั่นแต่ละร้านนี่คือเด็ดดวงไม่แพ้กันเลย รวมถึงวันนี้ก็อย่าลืมค่ะลุ้นโชคกันสองต่อด้วยนั่นเองค่ะ ซื้อแล้วอย่าลืมสแกน คิว อาร์ code นะคะ หนึ่งบิลต่อหนึ่งสิทธิ์นะคะ ก็ไม่มีขั้นต่ำด้วยสามารถซื้อได้เลยค่ะ อีกหนึ่งร้านนี้ของเราค่ะ โอ้โหนะคะกำลังคึกคักเลย มีโปรโมชั่นอะไรเด็ดคะร้านนี้ถึงได้ขายดีขนาดนี้นะคะหนึ่งแถมหนึ่งอ่าหนึ่งแถมหนึ่งหมดไปแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นโปรอะไรคะ อ่าเซลล์ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ เหลือ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองสำหรับจูรี่ Coffee Waffle นะคะ โอ้โหบ้านของจูรี่นี่ลดเยอะมากๆ แล้วก็ลูกค้าหนาแน่นมากๆเลยด้วยนะคะ ก็แวะมาซื้อกันได้ค่ะ ใกล้จะหมดแล้วนะคะสำหรับสินค้าโปรโมชั่นดีๆแบบนี้บอกแล้วว่าวันสุดท้ายนี้ใครจะซื้ออะไรให้รีบซื้อเลย เพราะบางรายการนะคะ เริ่มทยอยหมดกันไปเรียบร้อยแล้ว นอกจากนี้ค่ะเราก็ยังมีอีกหนึ่งบ้านค่ะนะคะ กับนี่เลยพูพูรินี่อ่านะคะจากเพียวคอตตอนมีเพียวคอตตอน มีผ้าอ้อมสำเร็จรูปนะคะพูพูรินี่นะคะ แล้วก็ยังมีนี่เลยนะคะ มีผ้าอ้อมเด็ก มีสำลีนะคะ ใช้ได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ แล้วก็ซื้อสินค้าครบ สี่ร้อย ค่ะ จะฟรีกระดาษเช็ดหน้า ซื้อครบ หนึ่งพัน ค่ะ ฟรีกระดาษเช็ดหน้า สาม แพ็คด้วยนั่นเองค่ะ ก็แวะมาดูได้ค่ะที่มีน้องๆนะคะ หนูๆก็แวะมาใช้กันได้เป็นนะคะ สารสกัดจากอะโวคาโดด้วยนั่นเองค่ะ พิเศษสุดๆเลยค่ะ ฝากไว้ด้วยค่ะกับโปรดีๆนะคะ จากพูพูรินี่ค่ะ อีกหนึ่งขนมยอดฮิตของเมืองไทยค่ะ จากเถ้าแก่น้อยอ่ะเถ้าแก่น้อยค่ะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนี่เลยแบบโอ่งนะคะ สามสิบเก้า บาท หนึ่งแถมหนึ่งค่ะ แล้วก็อันนี้ สองชิ้น เจ็ดสิบ บาทค่ะสำหรับรสสาหร่ายเทมปุระนะคะ สามสิบเก้า บาท สองชิ้น เจ็ดสิบ บาท แล้วนอกจากนี้ยังมีโปรซื้อครบ สองร้อย บาทได้สบันบอลนะคะ เป็นกระเป๋าหนึ่งใบด้วย แล้วก็มีรสไหนหนึ่งแถมหนึ่งอีกไหมคะ กิมจิเมื่อวานหมดหรือยัง อ๋อเมื่อวานอ๋อ อยู่นี้ใช่ไหม เหลืออยู่นิดเดียวแล้ว เหลือแค่นี้แล้วค่ะ อันนี้แพ็คละห้าสิบใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ซื้อได้เลยนะ แล้วก็แก้วอ่ายังมีแก้วด้วยนะคะ ที่เป็นของแจกซื้อ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ก็จะได้แก้วไปด้วยนั่นเองค่ะ แวะมาดูกันได้นะคะสำหรับนี่เลยเถ้าแก่น้อยนะคะ โปรเยอะแล้วก็ของน้องเขาใกล้จะหมดแล้วนะคะ รีบมาซื้อกันได้เลยค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีนี่ด้วยข้าวโพดว้าวคอร์นนะคะ อันนี้หนึ่งแถมหนึ่ง สองแถมหนึ่งใช่ไหมคะอ่ายี่สิบบาทเท่านั้นค่ะนะคะ ก็สี่สิบบาทได้ไปสามอันเลย สามชิ้นเลย ก็แวะมาดูโปรโมชั่นดีๆ อันนี้กันได้ค่ะ แล้วก็ฝากด้วยนะคะ กับรถหมายเลขทะเบียน เจ็ด ขอไข่นะคะ เจ็ด ขอไข่คอระคัง เก้าสามศูนย์แปด ค่ะ เจ็ด ขอไข่คอระคัง เก้าสามศูนย์แปด นะคะ กรุณาไปที่รถของท่านด่วนเลยค่ะ กรุณาไปที่รถของท่านด่วนเลยนะคะ เจ็ด ขอไข่คอระคัง เก้าสามศูนย์แปด ค่ะนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยกับกิจกรรมดีๆของเราค่ะ พาณิชย์ลดราคา New Year Mega Sale สองพันยี่สิบหก นั่นเองค่ะ ต้องบอกว่ามีโปรโมชั่นมากมายหลากหลายและรวมถึงอีกหนึ่งร้านเด็ดที่เราไม่พูดถึงไม่ได้เลย เพราะว่าเป็นสินค้าที่ได้รับมาตรฐาน จี ไอ ด้วยก็คือเป็นสินค้าที่ได้รับนะคะเรียกได้ว่าทางภูมิศาสตร์หรือว่าอัตลักษณ์นั่นเองค่ะ ที่มีความเฉพาะนะคะบ่งชี้นะคะทางภูมิศาสตร์นั่นเองกับรางวัลนะคะกับสินค้า จี ไอ นี่เลยแม่บอกว่ารักไข่ให้หอมจากศรีสะเกษอ่า
เกตค่ะ
เอาเลยค่ะคุณแม่หอมยังไงหอมดียังไงอ่าเล่าไปเลยค่ะ
ค่ะของเราของเราเป็นหอมคุณภาพนะคะ
ค่ะ
วันนี้เป็นวันสุดท้าย
ใช่แล้ว
ที่เราจะนำของดีๆมาให้ผู้บริโภคใน
ค่ะถึงที่เลย
ถึงที่ค่ะ
ใช่
จากจากแปลงจากแปลงแขวนไว้สองสัปดาห์
ค่ะ
เราก็มามัด
อ่า
แล้วจากดินขึ้นมาตรงตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นของเราจะไม่มีการขึ้นรา
อ่า ค่ะ
ผู้บริโภคส่วนใหญ่บอกว่าแม่ซื้อไปเยอะไม่ได้
ซื้อไปเยอะอ่ากลัวขึ้นลาอ่าใช่
เพราะว่ามันขึ้นรา เพราะฉะนั้นตรงนี้รับประกันได้เลยค่ะ แล้วเราเก็บได้ถูกที่ถูก
ถูกต้อง
จะไม่ขึ้นรา
คุณแม่แนะนำวิธีการเก็บหน่อยค่ะ ควรเก็บยังไงดีคะ
ค่ะการเก็บนะคะถ้าเป็นหอมแดงแดดที่มีจุกนะคะที่มี
อ่าค่ะ คุณแม่คะค่ะ
แบบนี้นะคะ
อ่า แบบนี้ค่ะ
แบบนี้จะจะแขวนได้นานเพราะว่ามันมีอากาศถ่ายเทได้
อ่า
และเรา
รอดค่ะ
เราแขวนได้เลย
ค่ะ
จะไปวางใส่พื้นที่ไหนก็ได้แต่ว่าอย่าไปแขวนถุงไว้
อ่า แค่นั้นเลยง่ายๆเลยค่ะ
นี้เราไม่มี
ใช่ค่ะ
เราก็วางในในตะกร้าพลาสติกก็ได้
ค่ะ
ค่ะวางวางไว้เลยโดยที่มีถุงพลาสติก
ค่ะ อ่า ได้เลย
จะสามารถอยู่ได้นานนะคะ
อ๋ออยู่ได้นานนะคะ ใครที่อยากจะซื้อเยอะๆได้เลย
ก็เชิญชวนนะคะรอบสุดท้ายแล้วนะคะเหลือแค่นี้นะคะ
หกสิบบาทเท่านั้นค่ะนะคะ สินค้าคุณภาพดีจากจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ปีใหม่นี้คือรักด้วยใจรักไข่ให้หอมศรีสะเกษด้วย ต้องเน้นย้ำนะคะของจากศรีสะเกษแล้วก็ที่นี่ในงานนี้เท่านั้นกับพาณิชย์ลดราคาใช่ไหมคะ ราคาพิเศษมากจากดินสู่นนทบุรีส่งตรงถึงที่แล้วก็ราคาดีมากๆมาให้ถึงตรงนี้เลยสินค้าที่ดีค่ะที่ได้รับมาตรฐาน จี ไอ ด้วยนะคะเรื่องของที่ทางภูมิศาสตร์บอกเลยว่าหาซื้อราคานี้ที่ไหนไม่ได้อย่างแน่นอนค่ะฝากไว้ด้วยหอมจากศรีสะเกษนั่นเองค่ะอ๋อคุณแม่ขามีคนจะ present อะไรบางอย่างข้างหลังอ๋อได้ทั้งหอมได้ทั้งหัวใจเออ
หอมหัวใจนะคะ
อย่างนี้นี่เอง
ในช่วงเทศกาลปีใหม่
ค่ะ
สามารถสั่งจอง ได้
อ่า
ทางจังหวัดศรีสะเกษของเรานะคะได้มีการรับ สามารถสั่งได้ทาง
ค่ะ สั่งได้ต้องทำใช่ไหมคะโอเค
แล้วก็ส่งทางไปรษณีย์นะคะ
ได้เลยค่ะ
แต่ก่อนเราส่งจดหมายไปรษณีย์สื่อรักนะคะ
ได้ค่ะ
ตอนนี้เราส่งหอมแทน
อ่าเป็นหอมสื่อรักอ่ะ
จดหมาย
ได้เลยค่ะ แบบว่าเลิศเลยล่ะนะคะเป็นหอมรูปหัวใจอุ้ยน่ารักจังเลยคุณแม่คะนะคะสั่งทำได้นะคะกับหอมรูปหัวใจแบบนี้ค่ะน่ารักมากๆค่ะเป็นหอมสื่อรักจากศรีสะเกษนั่นเอง
ก็อยู่ในเพจของพาณิชย์นะคะเพราะว่าพาณิชย์จะทำร่วมกันกับจังหวัดแล้วก็โดยร่วมกับไปรษณีย์ไทย
อ่า ค่ะ อ่าก็ร่วมกันนะคะก็ราคาดีราคาพิเศษก็สามารถไปส่งแล้วก็ไปดูกันได้นี่เลยน่ารักมากๆนะคะกับหอมหัวใจอ่านะคะนอกจากหอมแก้มแล้วหอมหัวใจได้ด้วยอ่านะคะก็ฝากไว้ได้สินค้าที่ดีค่ะจากจังหวัดศรีสะเกษนี่ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะโอ้โหต้องบอกเลยค่ะว่าสินค้านะคะราคาพิเศษจริงๆรวมถึงค่ะที่นี่เลยค่ะหาที่ไหนไม่ได้เพราะว่าเขาได้รับมาตรฐาน จี ไอ ด้วยรวมถึงวันนี้นะคะท่านใดที่นะคะไปร่วมลุ้นโชค lucky draw นะคะไปช็อปซื้อเครื่องดื่มกันแล้วก็อย่าลืมค่ะนำคูปองที่ได้รับมาใช้ด้วยนะคะสามารถใช้ได้ในทุกๆร้านเลยค่ะในงานของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นโซนเครื่องดื่มโซนอาหารสินค้าของฝากนะคะหรือว่าสินค้าจากวิสาหกิจชุมชนไทยก็สามารถไปเลือกซื้อจับจองกันได้เลยแต่ต้องบอกว่าโปรดีๆแบบนี้ใกล้จะหมดแล้วโอ้โหคุณพี่ช็อปเยอะมากราคาถูกมากใช่ไหมคะโอ้โหมีให้ชิมด้วยนะคะด้านนี้เลยค่ะนอกจากนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาอีกหนึ่งบูธค่ะกับ Dutch Mill นี่สำหรับ Dutch Mill ค่ะต้องบอกว่าเขามีโปรโมชั่นดีๆหลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็นนะคะนี่เลยนมเปรี้ยวนะคะหรือว่าจะเป็นโยเกิร์ตดัชชี่ก็มีด้วยเช่นเดียวกันค่ะราคาเซตละหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมคะเซตละหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ซื้อสองเซตใช่ไหมคะก็จะได้ในส่วนของของพรีเมียมกลับบ้านไปไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเก็บความเย็นนะคะหรือว่าจะเป็นอันนี้เป็นเก็บความเย็นได้ไหมคะกล่องใส่อาหารนะก็สามารถเก็บได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะก็แวะมาดูได้แล้วก็มีสินค้าราคาพิเศษค่ะหกสิบเก้าบาทเท่านั้นนะก็แวะมาดูได้เลยนะคะราคาหกสิบเก้าบาทดัชมิลนะคะแบบกล่องนะคะนมเปรี้ยว ยู เอช ที สองแพ็คหกสิบเก้าบาทค่ะหรือว่าจะเป็นนะคะดัชมิล Selected นม ยู เอช ที ก็สองแพ็คหกสิบเก้าบาทเช่นเดียวกันค่ะหรือว่าแบบกระป๋องดัชมิลนมสเตอริไลซ์นะคะหกกระป๋องนะคะหกสิบเก้าบาทเท่านั้นด้วยนอกจากนี้ก็มีกาแฟอาราบัตด้วยเช่นเดียวกันค่ะก็สามารถมาแวะช็อปได้ซื้อครบหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าใช่ไหมคะก็จะได้ในส่วนของกระเป๋าเก็บความเย็นลายมินเนี่ยนน่ารักน่ารักไปด้วยมีกี่สีคะ สองสีเหรอมีฟ้ามีชมพูใช่ไหมคะอ่าโอ้โหได้อันนี้แล้วได้อันนี้ด้วยไหมคะ อ่า ร้อยเก้าสิบบาทเลือกเอาจะเอาเป็นนี่กระเป๋าเก็บความเย็นหรือว่าเป็นกล่องอ่าก็เลือกได้เลยค่ะนะคะกับดัชมิลมีหลากหลายผลิตภัณฑ์เลยนะคะแทบจะทุกผลิตภัณฑ์แล้วที่เอามาขายในงานของเรารวมถึงราคาดีมากคุณคุณคนนี้เป็นอะไรคะ <laughs> คุณค่ะนะคะได้ทานอาหารแล้วรู้สึกไงนะมีแมีพลังนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งบ้านค่ะอีกหนึ่งนะคะนมดีๆจากประเทศไทยของเราค่ะน้องโพนมโคแท้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นี่นะคะไม่ว่าจะเป็นหนองโพนะคะแบบแพ็คก็เหลือแค่ สามสิบเจ็ด บาท แล้วก็รังละ สามร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะกับนม ยู เอส ซี ค่ะ แล้วก็นมจืดราคาพิเศษเลย สามร้อยยี่สิบสี่นะคะต่อหนึ่งแพ็คต่อหนึ่งลังนะคะลังละแค่แปดสิบบาทเท่านั้นค่ะสำหรับ ยู เอส ซี นมจืดรวมถึงค่ะอันนี้เป็นโยเกิร์ตพร้อมเสิร์ฟนะคะจากต้นเลยค่ะสี่เพชรร้อนนะคะแล้วตอนนี้ไม่ได้สั่งไปแล้วสั่งเรียบร้อยจะไปในหมวดของ อ่านมเปรี้ยวนะคะอ่าแต่ว่าอันนี้หมดแล้วโอเคได้เลยค่ะนะคะแล้วก็นี้เลยแฟนคลับของอัดเนสนะคะสิบบาทเท่านั้นสิบฟรีหนึ่งด้วยค่ะเดี๋ยวได้นะคะ
แหมต้องรอมาปางแล้วใครเฝ้าไม้อะมาปางอ่ะ
น้ำคงไปแล้วแหละน้ำรับผิดชอบ เราไม่รีบ เราคนไม่รีบ แล้วก็มาลงอะไร อะไรนะ สะพานสะพาน
เดี๋ยวรถเขาก็ถอยออก แล้วอันขึ้นรถแล้วค่ะ ย้ายไปเบียดทำไมอะเดี๋ยวรถก็ถอยออก